1 2 3 4 5 7 8 9 10 เนี่ยนะครับ เม็ดเล็กๆเด้อ เม็ดน้อยอีหลี เนี่ยนะครับ หรือว่าได้มา 20 เม็ด ผมก็จะเก็บ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ข้าวอีกพันหนึ่งนะครับ ที่ผมมีกะ ผมได้จากเพื่อนมาประมาณ 20 เม็ดครับ เนี่ย ข้าวนี้คือข้าวญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยข้าวญี่ปุ่นนะครับ ผมก็จะมาเก็บไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวนกมันกินเบิด เนี่ย อันนี้ผมก็จะเก็บไปเลยนะครับ เอาถุงมาใส่แล้วด้วย เนี่ยนะครับ ผมได้มา 20 เม็ดนะครับ ข้าวญี่ปุ่น เนี่ย เห็นนะครับ นะครับ นี่คือข้าวญี่ปุ่น ได้มา 20 เม็ด ผมก็จะเก็บ <laughs> จะเก็บยังไงล่ะ จะเก็บเป็นรวงนะครับ จะเก็บเป็นรวงไว้ เพราะว่ามันก็อยากได้เป็นพันธุ์ต่อไปนะครับ ขณะนี้ยังมีคนมาขอแล้วนะครับ นี่ รู้ว่าผมมี แต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครมีบ้างนะครับ ถ้ามีก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ข้าวญี่ปุ่น มันเป็นแนวใด เนี่ยนะครับ เม็ดเล็กๆเด้อ เม็ดน้อยอีหลี เนี่ยนะครับ หรือว่าผมไม่ได้บำรุง เดี๋ยวผมจะเก็บไปก่อนนะครับ ตัวไหนที่มันออกรวงน่าจะโอเคแล้วผมก็จะเก็บ ผมปลูกประมาณ 20 ต้นนะครับ เพราะว่าได้มาประมาณ 20 กว่าเม็ดนะครับ 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 ประมาณ 20 นี่แหละครับ 20 ต้นนี่แหละครับ เนี่ย อันนี้คือข้าวญี่ปุ่นนะครับ พามาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งวิธีการเก็บ ผมก็จะเอาใส่ถุงเลย ทดสอบ ทดสอบ นี่นะครับ มีถุงด้วย ผมก็จะเอาใส่ถุงอันนี้กลับเลย